มาดิฉันมายืนอยู่ตรงค่ะ ตลาดนัดท้ายไร่นะคะ นะคะ อยู่ในเขตอำเภอเมืองตราดเนี่ยค่ะนะคะ
กินไม่พอ
ตอนนี้เงาะกิโลละยี่สิบห้าบาทค่ะนะคะ เป็นตลาดเล็กๆน่ารักน่ารักนะคะ สำหรับเอ่อ ท่านที่อยู่แถวๆนี้นะคะ ก็มา หาซื้อได้ใกล้ๆบ้านนะคะ อันนี้เป็นผัก อันนี้เป็นผักอะไรคะผักกระเฉด
ผักกระเฉด
อันนี้ค่ะ
อันนี้ขาอ่อนค่ะ
อ๋อข่าอ่อนเขาใช้ไปทำอะไรอะข่าอ่อน
ไปต้มไก่ต้มจิ้มน้ำพริกก็ได้
โอ้ ได้ค่ะ ได้แล้วนะคะ กระชายค่ะ กระชายสิบบาทเองค่ะ ขายถูกมากเลยนะคะ ตลาดนัดอะไรนะคะ
ท้ายวัง
ท้ายวังนะคะ อีกชื่อหนึ่งค่ะ มีสองชื่อนะคะ ค่ะ ได้ละ โอ้ เหรียญตก ทางเข้าไปจะเป็นแบบนี้นะคะ กับข้าวนะคะ กับข้าวสำเร็จรูป มีแกงนก แกงขาหมูด้วย นะคะแม่ค้า น้ำพริกปลาทูนะคะ โอ้ทำเยอะเหมือนกันนะคะ ขายตั้งแต่กี่โมงถึงกี่โมงอะคะ
ก็มาเที่ยง
เที่ยงถึงกี่โมงคะ
ก็หกโมงก็เก็บเริ่มเก็บของอ่ะ
อ๋อค่ะ แล้วน้ำพริกปลาทูนี่เขาใส่อะไรบ้างอะคะ
ก็ใส่ปลาทู ใส่พริกใส่หอมกระเทียม
ใส่ ใส่พริก พริกหอมกระเทียมนะคะ พริกนี่เป็นพริกอะไรอะคะที่ใส่เข้าไป
ก็พริกพริกอะไรอะพริกหยวกอะ
พริกหยวกใช่ไหมคะ ค่ะ อันนี้ก็น่าทานนะคะ ปูกับก๋วยเตี๋ยวผัด เตี๋ยวผัดนะคะ ปูทอดนะคะ ปูสดๆทอดนะคะ อันนี้ปลาไข่นะคะ ปลาไข่แล้วก็กุ้งชุบแป้งทอดนะคะ อ่าปลากระเบนทอด ปลากระบาทอดนะคะ โอ้พริกสดสดดี
จ้าจากบ้านหน้าจ้า
ปลูกเองเปล่าคะ หรือรับมา
อันนี้แหล่งบ้านบ้านของเองหมดแล้วค่ะของเองมันเป็นที่
อ๋อ
ที่ทรายที่ต่ำมันไปหมดละฝนตกเยอะไปหมดละ
ฝนตกเยอะ
ตัดต้นทิ้งหมดละ
อันนี้เป็นยอดอะไรคะ
ยอดแต้วจ้ะ
อ๋อ ยอดแต้ว จิ้มน้ำพริกเนาะ
ใช่จิ้มน้ำพริกอร่อยมากค่ะ
อ๋อ ใช้จิ้มน้ำพริก ยอดแต้ว ผักบุ้ง
ผักบุ้งบ้านเราค่ะ
ผักบุ้งบ้านเรา
ผักบุ้งบ้านเราอร่อยเปลือกนิ่มอร่อยมากเลยเออ
ผักบุ้งบ้านเราอร่อย ค่ะ
กระบอกนิ่ม
กำละเท่าไหร่คะ
กำละสิบสามสองกำยี่สิบห้าค่ะ
สองกำยี่สิบห้ากำละสิบสามบาทค่ะ
ต้องเอาใส่แตงกวา
เออ
ปลาบ้าน
นะคะ
นี่ท่าพริกอันเนี้ยที่กลับมาท่าพริกอันเนี้ย
อ๋อท่าพริกเหรอคะ อ๋อ ค่ะ
ถุงใหญ่เลยสบายดี
ผักบุ้งท่า อืม กุ้งแชบ๊วยนะคะ
ครับผม
เนี่ยครับกิโลครึ่งอ่ะ
ค่ะปลากระเบนน่าสนใจค่ะ
ปกติว่าขายกิโลแปดสิบนะครับ
ครับผม
แต่นี้มันมันเหลือแค่นั้นเนี่ย
ปลากระเบนน่าสนใจมาก
จะเป็นใหญ่นะ
อืม
อันนี้ครึ่งโลครับ
ปลากระเบนร้อยสี่สิบแบ่งไหมคะ
โอ้สแกนด้วยเหรอ
เอ่อ ตัดครึ่งครับ
ตัดครึ่ง
ตัดครึ่งโลสองร้อยห้าสิบครับ
ตัดครึ่งกิโลละสองร้อยห้าสิบ
สิบบาทค่ะ
รวมทั้งไส้พุงหัวด้วยใช่ไหมคะแต่ถ้าเราตัดครึ่งเราก็เอาตรงกลางออก
ใช่ครับผมใช่ครับผม ใช่ครับผมครับแล้วใช่ครับเราจะตัดเฉพาะแค่ปีกคือสองร้อยห้าสิบ
ใช่ไหมคะ ค่ะก็ราคาก็เลยเพิ่มขึ้นเป็นจากร้อยสี่สิบเป็นสองร้อยห้าสิบ
ใช่ครับผม เพราะมันจะต้องทิ้งช่วงนี้ไปอะครับ
นะคะ ค่ะ ปลากระเบนสดมากเลยเนาะ
ช่วงทะเลครับ ครับผมสดครับ
อืมอืมอืม ขายต้นไม้ด้วยนะคะ หน่อไม้ลวก นะคะ ผักสดค่ะ สด นะคะ
ใบมะกรูดกำเท่าไหร่ ห้าบาทจ้ะ นี่สิบห้า
ต้นหอม
ยี่สิบจ้ะ ยังเนี่ยเป็นปีเนี่ย
คะน้าก็ถูกมากเลย นะคะ กำละสิบบาทเท่านั้น นะคะ กวางตุ้งสิบบาท กำใหญ่นะคะเนี่ย ไม่ใช่กำเล็กๆนะคะ ถูกมาก
ตังค์พี่อะหมดหลายปีหรือเปล่า
มะระนี่ถุงละยี่สิบเองเหรอคะ
ยี่สิบจ้ะ
ทำไมถูกจัง ถูกมากเลย นอกจากจิ้มน้ำพริกแล้ว เอาไปทำอะไรอร่อยคะ <laughs> ทำอะไรได้ นอกจากจิ้มน้ำพริก
ส่วนใหญ่ก็จิ้มน้ำพริกเนี่ย
เหรอคะ อ๋อ